ออกจับทุ่นอยู่เรือยังไม่นิ่งครับเพราะว่าน้ำตรงนั้นมันจะแรงครับน้ำจะแรงมากถ้าจับทุ่นไม่อยู่ก็คือไหลครับผม
ปล่อยสี่ลำนะครับ
ครับ ตอนนี้เรือกำลังนิ่งกำลังนิ่งแล้วครับยกพายกำลังนิ่งแล้ว
มองนี่อยู่นี่มีสองลำนะครับอยู่กลางจอ
พร้อมด้วยยางพร้อมด้วยยางกำลังดูอยู่จับตาดูให้ดีจับตาดูให้ดี
ออกมาแล้ว อยู่ในป่านี่มีลำหนึ่ง
ออกมาแล้ว
อยู่ในป่านี่มีลำหนึ่ง
เรือทั้งสี่ลำครับ ออกมาแล้วร่องน้ำที่หนึ่งพรปูพันธ์ร่องน้ำที่สองฉลามโขงร่องน้ำที่สามปากกายแก้วร่องน้ำที่สี่สิงห์สาครร่องน้ำหนึ่งจะไปไหนจะไปไหนคู่ขี้สูสีร่องน้ำสี่ร่องน้ำสี่เป็นยังไงร่องน้ำสี่ออกหรือยังออกมายังตามมาตามมาร่องน้ำสามตามมาร่องน้ำสองไม่ยอมไม่ยอมขยับไปขยับไปคู่ขี้สูสีร่องน้ำหนึ่งก็ติดก็ติดไม่ห่างร่องน้ำหนึ่งไม่ห่างร่องน้ำสี่จะไปไหนร่องน้ำสามเกาะหางเกาะเอาไว้เกาะเอาไว้ร่องน้ำสองว่าไงร่องน้ำสองว่าไงร่องน้ำสี่โอ้โหโอ้โหร่องน้ำสามขึ้นมากวดขึ้นมาติดแล้วติดแล้วหัวเรือเสมอกันหัวเรือเสมอกันร่องน้ำหนึ่งก็ไม่ยอมร่องน้ำหนึ่งเข้ามาเข้ามาอีกแล้วเกาะเข้ามาเกาะเข้ามาติดเข้ามาสี่ลำสี่ลำโอ้โหพี่น้องโอ้โหโอ้โหร่องน้ำสี่จะไปไหนจะไปไหนหัวเรือจะไปไหนเอ้าร่องน้ำสามหักหัวเรือเข้ามาเบนเข้ามาเบนหัวเรือเข้ามาร่องน้ำสองไม่ยอมเกาะติดเกาะติดเรือชนเรือหัวเรือชนหัวเรือเลยเสมอแล้วตอนนี้เสมอแล้วร่องน้ำหนึ่งก็ไม่ยอมก็ไม่ยอมเหมือนกันร่องน้ำหนึ่งร่องน้ำหนึ่งบี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมาติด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 บี้ขึ้นมาติดร่องน้ำสามจะไปไหนจะไปไหนร่องน้ำสี่ร่องน้ำสี่ออกไปออกไปข้างนอกร่องน้ำสองร่องน้ำสองโอ้โหโอ้โหคู่ขี้สูสีว่าไงว่าไงร่องน้ำสามร่องน้ำสามจะไปไหนจะไปไหนเข้าช่องให้ถูกร่องน้ำหนึ่งก็ไม่ยอมร่องน้ำหนึ่งร่องน้ำหนึ่งจัดไปคู่ขี้สูสีหัวเรือเสมอหัวเรือเสมอเข้าธงเสมอกรรมการกรรมการจับตาให้ดีโอ้โหเที่ยวนี้เที่ยวนี้ไม่มีใครหนีใครไม่มีใครหนีใครฉลามโขงก็ไม่ยอมพรปุพันธ์ก็ไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมว่ายังไงว่ายังไงฉลามโขงพรปุพันธ์ประกายแก้วสิงห์สาครว่ายังไงว่ายังไงหัวเรือเสมอกันแล้ว1-1เราน้ำหนึ่งเราน้ำสองว่ายังไงเราน้ำสองว่าไงเราน้ำสามว่าไงเราน้ำสี่เราน้ำสี่เอายังไงเอายังไงเราน้ำสามเราน้ำสามเอาเราน้ำสองไม่ยอมไม่ยอมเราหนึ่งไม่ยอมไม่ยอมเอา
3 กับ 4 เบิ่งจากสายตาน่าจะ 4ละ ลำ 2 4 3เอาสองลำ
เข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปมีแล้วเคาะแล้วเคาะแล้วเคาะแล้วมีแล้วมีแล้วเรียบแล้วสุดท้ายเข้าเส้นชัย โอ้โห ครับ สำหรับเรือเที่ยวนี้นะครับมีอยู่สี่ลำสี่ลำร่องน้ำหนึ่งพรปูพันธ์ร่องน้ำที่สองฉลามโขงร่องน้ำที่สามประกายแก้วร่องน้ำที่สี่สิงห์สาครไม่ได้เปรียบไม่ได้เสียเปรียบตอนบ่ายน้ำเสมอกันเลยครับตอนนี้ ครับสำหรับเรือสี่ลำ เราจะเอาไว้1กับ2นะครับส่วน3กับ4ตกรอบนะครับเที่ยวนี้ครับผม
เดี๋ยวรอนะครับต้องเบิ่งกล้องนะครับ ที่สอง อันดับที่สอง